สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้เนาะสาวเจ้ยกะสิมา นี่มาอ่างของฝากด้วยค่ะเด้อจากพัทลุงอีกแล้วค่ะ บ่ได้อ้างหรอกค่ะสิมารีวิวให้น้อง น้องปูเป้ตาปู Channel ค่ะส่งอิหยังมาให้เนาะนี่เนาะ สิเป็นอิหยังมาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง นี่ อ๋อกล่องคือเปียกว่ะ แต่ก็บ่แน่ดอก ของฝากของฝากค่ะ ของฝาก น้องปูเป้ฝากมาให้รีวิว จากพัทลุง พัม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  เราจะบอกว่า คันสั่งไปตอนนี้ ก็สิได้ของงามๆอยู่ตอนนี้ อันนี้คือน้องปูเป้คือว่าแถมมาแล้วก็เอามาให้ซิม แต่ว่าน้องปูเป้อิหยังล่ะ ถูกหลอกบ่ ไปสั่งเออถูกหลอกถูกเขาหลอกมา แต่ว่าก็เลยฝากมาให้พี่สาวเจ้ยชิมสตอค่ะ สตอ แล้วก็อันนี้ก็ ลูกอีหยังก่อน
ลูกเนียง
ลูกเนียงอือลูกเนียง ลูกเนียงเป็นรสชาติจะไดน้อนี่เนาะ นี่จะไดนี่ ทายของแล้วทายหนังหนาเขาหลายทายมาลงมานี่อ่าอายขี้พ่นสวด กินแบบใด
กินเม็ดข้างในมัน
เดมาแต่ว่าแต่ปอกกินอันนี้ไหม
อืม
เดเขาพาจังสิบ่ พากลาง อ๋ออยากขิวงึบงึบงึบอยู่ สั่งได้ทางช่องตาปู Channel เด้อจ้ะเด้อ นี่
ย้ำเด้อครับ อันอันนี้เป็นของที่ อ่าคุณปูเป้เพิ่นสั่งไปแล้วแล้วมันมันมันผิดสเปก
พี่สเปกแมนแมนแมนอ่า
ครับเพิ่นเพิ่นเลยเอาส่งส่งมาให้
พี่เจยชิม แต่ว่าคันสั่งไปตอนนี้มีแต่สดๆงามๆเลย
ครับผม แม่นครับแต่ว่าถ้าถ้า
นั่งลงนี่ล่าสุดนี่งามแห้ง
แม่นถ้าส่งอีหลีนี่สิสิบ่แม่นแบบนี้ครับ
พูดนี่
นี่นี่นี่
อ่าถ้าส่งอีหลีบ่แม่นแบบนี้ได้นี่พวกสตอพวก
นี่คือลูกเนียง
อันนี้ก็สิเอามาให้พี่สาวเจยชิมเบิ่ง
แกะออกมาเอายำ
กินบ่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 ทันบ่ทันบ่พร้อมที่สิกิน เขากินกับอีหยังล่ะอันนี้
กินกับป่นกับน้ำพริกกับลาบนี่แหละ
นะ
ครับ
บ่ ยำกินซื่อๆนะ มื้อนี้ก็ สาวเจยก็กินบักสมหม้อเนาะค่ะพี่น้อง ก็เห็นผลทันตามาที่นี่คันมากินสตอกับลูกเหนียง ลูกชายก็สิจมอีกติเนาะห้องน้ำ <laughs> กินจั่งซี้น่ะ อืมยังบ่ทันเคยเลยครั้งแรกในชีวิต เขาว่ากินมันไข่สตอก็บ่ฮู้คือกัน
มันก็สิเป็นแบบมันๆหืนๆนั่นแหละ
นะ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเอาไปแกะแล้วไปล้างก่อนเนาะเขาเห็นเขาดองเขาหยังจั่งซี้นะ
อืม
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อน้องปูเป้ที่ฝากมาให้พี่สาวเจ้ยอ่า คลิปนี้ก็สิเป็น คลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะรีวิวให้น้อง อ่าลูกเนียงสตอ กินได้เบิดแหละจั่งซี้เนี่ย เขาแกะเขาแกะแล้วก็นี่
ตามจริงกินได้ครับ ย้ำเด้อครับเด้ออันนี้เป็นของผิดสเปก
พี่สเปกเอามาให้แต่ว่าคัน
ครับผม
เป็นหยัง
<laughs>
ตีอ๋ออ๋อแกตัวนี้อืมเขาว่าอันดำๆแห่งแต่แสบนะ
มันสุก
ที่ว่าแต่จังไดเว้ยว้าอันผู้อยู่เบื้องหลังก็ได้ มีคนมาเยี่ยมมาเยี่ยนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้กนิกา
<laughs>
Channel พอดี
เบื้องหลังกับกนิกา Channel แล้วครับ
อ่า เอาเลยตัวนี้
นี่เอากินได้ครับ
อืมเอออืมขอบคุณหลายๆนะจ๊ะคุณน้องขาอืม
หมานบ่หมานบ่
อืม
<laughs> นี่แหละครับเฮือนใกล้ถนนติดถนน
ตาไหนมันบ่มันบ่บ่ได้ตอบเล่าเจ้าคอยลบมาก่อนจังค่อยสิตอบเด้อจ้า
<laughs>
สตอ
เอาย้ำอีกรอบถ้าสั่งน้องปูเป้ตับกับช่องตาปู Channel
ตาปู Channel
สิบ่ได้
ตาปู Channel นะ
อืม สิบ่ได้แบบนี้เด้อพี่น้องสิได้
สิได้งามงามกว่านี้
แบบของของมีคุณภาพอีหลีครับมานี่ฝักเต็ม
ป๊าด
ในเต็มฝักเต็มงาม
พี่เจ้ยพี่เจ้ยกินให้เต็มที่เลยนะจ๊ะแซ
อืม่
บแซ่บมากนางส่งข้อความทั้งข้อความเสียงทั้งข้อความตัวหนังสือโอขยันพิมพ์มากขอบคุณหลายๆด้วยค่ะคุณน้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอ่าหลังจากที่กินลองชิมตัวนี้เบิ่งแล้วเนาะค่ะแซ่บอีหลีนี่แล้วก็สิกินตัวนี้อ๋ออีหลีตัวนี้เขาว่ามันแซ่บ
มันหวาน
บ่กินจังซี่หึแกะออกบ่
แมนแมนแมนนั่นแหละนั่นแหละสั่นเลยครับ
กินจังซี่เลยนะ อืมอืมหวานอีหลีตัวล่ะ
มันหวาน
มีปนบ่ล่ะเฮ้ยมื้อนี้
บ่มีครับ
อืมคำนี้แหละค่ะพี่น้องถูกใจมาก
รับประกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพวกผมก็ได้กินแล้วของน้องปูเป้ของคุณปูเป้นี่ตาปู
อืม
Channel นี่
อืม
เป็นสตอที่มีคุณภาพอีหลีครับ ของแท้ฝักไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปพอดีเป๊ะ
เพราะว่า พอดีเป๊ะพัดเออ
ก็ติดรับเอ่อก็ติดตามช่องแล้วก็สนับสนุนนำเด้อครับเด้อท่านใดที่มักท่านใดที่อยากกินสตอก็ติดต่อไปในทางช่องตาปู Channel ได้ครับคอมเมนต์ไปได้เลยเดี๋ยวเพิ่นสิให้เบอร์โทรติดต่ออิหยัง
สตอของแท้จากภาคใต้
ทางช่องนั่นแหละ
อืมเดี๋ยวมาถึงอีสานสุดยอดแล้วไปทำนี้แหละค่ะ